ถ่าย
โอวิดีโอ
โอเคเริ่มละ
อ่ะเริ่มแล้ว เอาวันนี้ เรานักพฤกษศาสตร์ตัวเล็กๆนะครับก็จะมาเดินชมปลาตีน ดูปูก้ามดาบ มีอะไรอีกครับ
เอ่องู
งู
มีงู
ต้น
งูที่อยู่บนนี้ใช่ไหม
ต้นไม้ ต้นไม้
ต้นกงกลาง
มีออกซิเจนให้หายใจครับ
อ่าแล้วก็จะมาหาออกซิเจนกันออกซิเจนหรือออกซิเจน
ออกซิเจน
ออกเสียงในสองแบบครับ
อ่าออกซิเจนนะครับ
สองแบบ
เราจะมาหาค่า O H
เอช ทูโอ
ทู H ทู โอ
แล้วก็เผลอๆเจอไอ
เฮีย เดี๋ยวเจอตัวเฮีย
ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับเราจะดูธรรมชาติอย่างเต็มหูเต็มตาอ้าวเต็มหู
สักพักเมม
แปนแปน
สักพักเมมเมมเต็ม นะครับผมถ่ายได้แค่สองรูปก็เต็ม
ไปทางนี้ดีกว่านะ
บางทีทำฮีโร่อาจจะเจ๋งกว่า มั้ง
อันนี้ก็เป็นโครงการปลูกป่าโดยใครครับ มาจากไหนครับ
เออ
ประเทศ
โรงเรียนหนึ่งครับที่คุณครูอยากแนะนำให้หนูมีโอกาสสอบไปสอบนะครับมหิดลวิทยานุสรณ์ครับสอบเข้าม สี่ นะครับ
สอบในนี้เหรอครับ
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนกลุ่มของวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับ
แล้วสอบตรงนี้เหรอครับ
ก็เหมือนชวนชัย
อืม
ไปเข้าโรง
จังหวัดนครปฐมนะ
แต่ไม่มีโรงเรียน
เฮ้ยมีคนวะ
มันมีมันมีถ่ายที่
แต่กล้องต้องพูดด้วย
เดินเดินไปเราก็ต้องรู้จักการระมัดระวังนะครับมิฉะนั้นคุณอาจจะเป็นเหยื่อของ
เนื่องจากมันชำรุดแล้วนะฮะหลายปีแล้วนะครับ
ต้องเดินระวัง จับไว้ให้มั่น โอ้โหอันตรายใครตกลงไปขาหัก
ดูดูดู
อยากเห็นหน้าตากล้องจังเลยครับหน้าตากล้องเป็นยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวพี่ตัวเอง
ตากล้องตรงนี้ครับ
เรามีเวลาจำกัดนะครับสิบนาทีเท่านั้นนะ
แล้วก็เหลือหนึ่ง
นี่คือปลาตีนนะครับ
เวลาเดิน
นี่คือปลาตีนนะครับ
ไม่โดนด่า
ไม่ใช่นะฮะอันนั้นตีนนะครับ
ไหนไหน
ไหนไหนกล้ามดาก
กำดาบ
กล้ามดาก
อ่าส่องครับส่องครับส่องครับ
ไหน
ไหน
ส่องตามที่เห็นครับ
ไหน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 
อยู่ตรง ขอนไม้
ขนไม้
ขอนไม้ที่แม่งมีรูอะ
เออนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
แถวๆนั้นอะ
ก็มีรู
นิ่งเด็กครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนอะ
ถ้าจ้าตกไปจริงๆนะครู
นู่นเห็นแล้วตัวอะไรก็ไม่รู้ไปเถอะ
ถ้าต้องการกางเกง
<laughs>
อยากจะถ้าแบบว่า
อ่าที่เราเห็นอยู่เป็นตะปุ่มตะป่ำนี่คือหอยนะครับ
หอย
หอยนะฮะหอยนะฮะ
เห็นหอย
รูหอย
รู้ไหม
อ่ามีปูครับปูใช่
ปู
ใช่ โห ใครสร้างสะพานโอเคอย่าเดินอย่าเดินอย่าเดินอันไม้อันเดียวกันเราต้องเดินห่างกันระยะ ไปเราก็หนักได้เลย
เหมือนบล็อก
แล้วมึงมาถ่ายมึงเขาให้ถ่าย
สถานที่ที่เรามาเที่ยวกันนี้อยู่ที่ไหนครับ
ป่าชายเลน
ชลบุรี
อยู่ที่ไหนครับ
ป่าชายเลน
แนะนำให้ใครๆเขาได้รู้จักกันหน่อยครับอยู่ที่ไหนครับ
ชลบุรี
อยู่ใกล้เคียงกับอะไรครับ
โรงเรียนอะไร
ป่าชายเลน
แม่งก็ไป
โฆษณาไปไหมครู
โรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่ชลบุรีใช่ไหมครับนักเรียนที่นี่เก่งไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่เลยครับไม่ครับ
ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาโอ้
ลาวกาว บอกว่าโรงเรียน
มีนกยางครับนกยาง นก
นางถุงยกเหรอ
ดีเรียบเลย
ที่เอามาใช้ยิงใช่ไหมครับเด้งดึงเด้งดึง
ไหนนางถุงยกเหรอครับผม
เมื่อกี้เห็นด้วยน่ะ
โอ้นั่นนางยกโอ้
นี่เดี๋ยวของอีดอก ไปแล้วอีดอก
อืม
อย่าแล้ว
มีเหี้ยด้วยอะ ไปกันต่อ มันทำอะไรหลังกูเนี่ย
ก็เดินไง
แบเรก อย่าอย่า เหี้ยอะไรล่ะ ใจหมดเลย
สิบนาทีแล้วเหรอครู เกือบแล้วอีกหนึ่งนาที เราจะดูจนกว่าจะหาปลาตีนเจอ
นั่นไงปลาส้นตีนอ่ะ
เนี่ยน่าเห็นหลุมไหมนะ
มีดเนี่ยเนี่ย
เราจะเดินจนเอ้ยปลาตีนนั่นไงปลาตีน
เฮ้ยนั่นไง
อ่ามาดูปลาตีนกันครับมาดูปลาตีนกันครับนี่แหละครับเขาเรียกปลา
เฮ้ยมีด
อิสวาได้มาแล้ว
ตีนชาว จุ่มพวดครับจุ่มพวด
น่าเหมือนจริงด้วย
เฮ้ย มีดร่วงแล้ว
อ่าปลาจุ่มพวดนะครับเดินหนีไปแล้วนะครับ
ไปแล้ว
ทำไมไม่ร่วงอ่ะ
เวลาเรียกมันมันขานตอบนะครับตีนตีนอย่างงี้ป่ะ
เตะปากโคนเลย ตีน
เนี่ยตรงนั้นมีมีดที่หนีบด้วย
หนูอุ๋ยอ่ะ
โอ้โห
มันไปแล้ว
ไปครับจุ่มพวดลงไปแล้วเห็นไหมครับ